ไดเห็นเพี่น้องบังไฟจิปหลัมาแต่สวรรค์มาเขตคุณทุกคนมาป่นงบังไฟหลานพี่น้องคืนทางแล้วสบายดีพี่น้องสบายดีมือนีนะรัชพาทุกคนไปงานบุญบางไฟ แต่่แมนงานบุญบางไฟแถวบ้านเราแต่ทุกคนข้นเบ่งสาลาตตื่นตื่นแต่ตีหาจะไปงานบุญบังไฟนะพี่น้องเป็นงานบุญบางไฟยูพูนพี่น้องอยูลอยเอ็นปไกแห้งทุกคนไกล่ลีกีรอขังแหลกที่ว่าสิไปงานบุญบางไฟไกลจนข้ามประเทศนะทุกคนบ่เคยเห็นจักเถื่อบอกก่อนนะส่วนแต่แต่พี่ไก่พี่น้องอยากไปแห้งคุณน่าบกเคยเห็นตัดเือกัน,กน,กนแต่ว่าปีนี้นะ ก็จีวบ,บุญถอดจอดเทิงกระแมนทุกคนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันทุกคนตอนนี้เรากำลังเดินทางไปเมืองจันทนาเขียนเนาะตื่นแต่ที่หาบนเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันพี่น้ววองว่าเราจะไปทันงานบุญบางไปเลยบอกไปทุกคนทางล่างเนี่ยพี่น้อง,บน,ง <laughs> บนตุ๊กแล้วเมื่อคืนน,นนี่นาะแถวนี้เนาะไปกับบาลต้นบอลก็เสาลอยเสาแปรและก็เสาหลักนะพี่น้อง บัได้ไปนอนนะว่าสิไปกับพี่น้องแต่ว่าจักสิเป็นอะไรละโบหูเนาะว่ามันอยู่ไก่หรืออยู่ไกลทุกคนเพราะว่าขนโหลดหลายกับรถติดเนาะเอาบ่แน่นอนไม่ันยันอันซาอยู่ด้านโอเคทุกคนพอกันอยู่ด้านเนาะมาหอดด้านเนาะพี่น้องเดี๋ยวจ้องสิไปจับบัตรบัตรออกมีบัตรบัตรออกเนาะบัตรออกว้าทุกคน มาฮอตด,ด่านละทุกคนอันนี้คือปีดรถเอาสิขวมไปฝั่งไทยเนาะ <16 S 1> ขาปีดรถหาสิบหาบาทค้อส่วนชิ้นห้องส่วนชิ้นราคาสิบหาบาทจะขาเสิบบาทสอง้อยเอาหัวใหม่เขาอ่ะหัวใหม่ขับรถแต่เบ <c ười> ียยอ, <c ười> อ,อันนั้นจะเป็นรถมีขวบพี่น้องแต่น่าจะบอมแมนคันนี้คันใหม่เแมนตอนนี้นั่งถารถอยู่ทุกคนแปดโมงเก้านาทีแปดนาทีแปดนาทีอ่าทุกคน ค่าพาสปอร์ตลอยหนึ่งและก็ค่ารถหาสิบาบาทพอดีเป็นลอยหาบาบาท,บาทหมือนเสียไปแล้วเหตนรถตัดน้องสองอเดีออออกันอยู่วางรงารขาตนก,กับบกทั้งนาไปเที่ยวก็ไปเหตุงานเจอตื่นเต้นกว่าลอยไปเที่ยวไป, <laughs> ไปเที่ยว <laughs> รถออกแล้วพี่น้องแปดมงสาหานาที าหอดฟังไทยแล้วทุกคนแต่ว่าตอนนี้ยังย่างหาร์หลดอยู่อยากมาบอกกโอาทางออกของอพี่น้องเพอ่์นับบัสใหม่ฮะก็เคยมาทุกคนบัสบัสทางออกพี่น้องประตูเป็นอาเจียนไม่ใจอกระจกแก้วแกอยาเอาหัวชนเราก็แล้วกันตามสบายออกกันเลยพี่อมีคนมาไล่อยู่างนด้นหัวแต่จะนั่งหัวสิโวหัวโน้ป่ะเดี๋ยวทุกคนไปหาขึ้นรถกันไปทางใดมันก็ระวังรถลดนะทางใดเนี่ยถึงทางเยอะไปโหลส์อะไปโหลดไปโหลด อยากบวัวแล้วชูเอาหนึ่งร้อยเข้ามาเที่ยวยำใดเลยโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัวใ้มาฟังไทยจะเป็นจักเดือนเอนาะก่อนสิลงไฮลงหน้านมาเที่ยวเก็บแห้งก่อนเติมพลังงาน,นไ,ได้นี่ถ <c oughs> ้าเอิื่อนยังแปมาเที่ยวนะชาร์จแบตเตอรี่มาชาร์จแบตเตอรี <c oughs> ่ก่อนเวิรไวรลา์เต๋อพี่น้องอยู่อันฝั่งล่างอ่ะค่าบัตรค่าจำบัตรหนึ่งร้อยนึงราคาค่ารถหาชิวหาบาร์ราคาอยู่ฝั่งไทยก็นหน่อยนึงค่าจำบัตเนาะ พี่น้องตอนนี้เราขึ้นรถแล้วทุกคนจะคือนั่งรถเมาเลยพี่น้องยัดกันเข้ามาเลยบอถึงเซา้อยเราก็เราก็ไปนัง่พนง,พนง,พนงพี่น้องบก็นั่ง้างหนาตอนนี้ยังอยู่ม,มุกดาหารทุกคนกาลังเดินทางไปจังหวัดลอยเอ็เบาเคยเรเคยอันไปจักเสือทุกคนเลยน่าจะวาแล้วเราเคยขี่รถทั่วนัง่งรถทั่วกายอยู่ต่อเเคยลงไปนะมือถีอจะได้เห็นจังหวัดลอยเอดเต็มๆลรรเลยียบร้อย ใช่เด้อพี่น้องเห็นสลัดกันไหมเจมี่ไปหัวจักเขาอยู่บ่ <c oughs> แต่เขาขอกินขอกินหนามแถวหนั้นสิวัยมาไปจังหวัดยะโสบอกยะโสอร่อยเอีกยะโสอร่อยเโอ้ยะโสอ,โอ,โอ,ร,อ,อร่อยเากประมาณจากักกิโลนี่หมดนล เก้าโมงเนาะเดี๋ยวมาบิญังแต่ลาจิ๋วหอหนึ่เดเนาะหอดจกเือพี่น้องเขาเซเว่นิ่งแน่คือหอเซเว่นมาตนกับซร้อยเขาไปยังตนเซเว่นกับคนนายนะกระนงโอแจตนพี่น้องบาก็เป็นยังไดตื่นเต้นอยู่ลงอมาบของไตอยู่หอไตก่อนจริงตอนนี้นะอ่บางพายี่ปลานเซเวนโมงพี่น้องกับใบสาม ตอนนี้ก็สิจูดเราจะขอเซเวนมองเราตอนเดี๋ยวเขาเซเว่นก่อนเนาะแกนอนใช่นอนอันนี้ก็ลดราคาอันนี้ก็ลดราคาอ้ายวะอาเอาวอาบอสสนคือนอนเซเวนมีเงินจ่ายยุบมียุบบอกวิลลตอนไปยู่กุ้งเผาแบบนี้แบบนี่มาชื่อนะแบบนี้แหละยังน้อยอันนี้นะจำพอจังบุได้เงินฝากมาบ้านฮะแค่นีก่อนเอ้ยร้อยพันเป็นเป็นในหน่อไม้ เ,เออเตืนอนเขาแล้วมันก็เออดันเขาแล้วกดเองเนาะจื้อไว้อ,อันนี้ยังตลอดนี่น้อเปรี้ยวบ่๊ะกินน้ำตาลแดงก่อนแล้วก็ขอพี่น้องไปไปจ่ายเงินก่อนมี่ตำนี่พี่น้องเบิกแน่โอยคัดอันนี้นะี่ยอยู่บ้านเฮานวน์อโวมี่ลาเตมักมัะะมกเมกียนซีเวียนก็เลยเอ,เอาเอาแนวต่างหมูเลยขายคิดฮอดกรุงเทพแล้วบ่ อรอยมากเลยมันสิ้าทอดันึ่งด้อันนั้นถางกวาทอดดีเลยอันนั้นมันนีสามขวดนั้นทเวนนันอร่อยท่าบาทคือแ้งไงบีบาททอดจะได้สิว่าเหี่ยสือฉนีอร่อยกว่าบาทบาททอานั้นสองอ่อยคละสองอร่อยเปล่สอง่อยออยคนลมันจะพอสามอร่อยคนบว่าต่างกันแค่นี่น้องนี่าเยไย่บาททอสิบพันแต่ยูเหนียประมาณเจ็ดพันสิบมารซื้อให้ลูกินตลอดเจ็ดพันกับสิบพัน บางวันบางบันสิบสองใส่แปเอากระสอบมาใส่ไหมย่อมเสียเงินมือเดียวเนี่ายวานหลอดตรวนี้เขาไปยาหลบขึ้นรดไปต่อยพี่น้องาีได้ประเบิงบางไฟสิบลานตอนเซเว่นโมงเขาขอเซเว่นแป๊บเดียวเชื่อีนพี่น้องยาดม ตลาดนะ่ะตื่นเต้นนะพี่น้องตอลาดเป็นคนหยาดบักไใบรันเลยหนิ่งไว้ก่อนรันมาเนะี่อีแมนบอกบ่อยว่าเบิ้งได้เดือดรุกแต่ว่าจะเข่าไก่บั่งใครเด้ออันตรายบางลูกอ <c oughs> แต่ว่าลูกก็อยากเบิ้งนะพี่น้องวันน <c oughs> ี้พี่ะอบตื่นเต้นมืัอนี้รันเที่ยวคนเมืองก็ตื่นเต้นคือกันเนาะมาไกลเดินทางมาไกลมาหนึ่งไปสิบปัดขาผอกันทำงานะหอดแล้วพี่น้องอำเภอพนมไพรแต่ยังมาทันหอดงานบุญ๋ยคนหนาเจาะไก่บารไดน้องเห็นบั่ไใ่ขึ้นหลาย ไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าเนาะรุ่นรุ่นหัวสลอนอยู่ทางหลังมันก๊อบมาอนดวยป้าพี่น้องมาหอดงานแล้วทุกคนนะบนจอดรถเพื่อสิได้รถน่ะเต็มเต็มเต็มหมดเลยจ้ะอันนี้จะไฮน่าทุกคนอันนี้ฉันใส่ในผ้าจอดจะไฮน่าเนาะโอเคหอดงานแล้วพี่น้องป้าอันนี้ต้องขอบใจคนขับรถพี่น้องเลยเพื่อนสุดๆเลยสูดชีวิตแห้งอย่างป้าบนเป็นสายลุงอันนั้นคือบังไฟเด้อทุกคน มันคือหวานนาเราป้าบาานากระเทียบกะได้เราพอเป็นงานระดับอำเภอทุกคนมาหอดงานเราพี่น้องต้องไฟสิบเข้นงามเลยเนาะนี่คือบอลจอดรถน้องเข้าพี่น้องผู้หัวยึดที่ใดเนาะแต้าหัวต่ว่า เต็มแล้วมอนได้กรเต็มมอนได้กรเต็มทุกคนคุนลายพี่น้องนะเจ้ามานเลยปวดเบิ่อจากป่ายรถมีถูกจังหวัดเลยว่าพี่น้องเขาไปเบิ่งจากไ่าิานกนมาเกไปทุกคนกรเบิ่งบรรยากาศง่างามงายงานเนาะการแรกที่เคยมาเลยพี่น้องใครที่พาเข้าไปเาก็ป็นนึงกันอ๋อโดว่คนพี่นองนลายากนมาได้นติรถกรติคนกรติด แรงดีมากพี่น้องเฮ้ยทางแรกทีแต่มาคนหลยแฮ้งจักผู้ไปจักผู้มาพี่นอ้องอันอยากเบิ่งคนหลยมาเบิ่งอย่งานบุญบางไปเด้อพี่น้องหนาจะมาทัวทุกสารพิตเลยเน,ะอน,อนาะเนาะคนเั้เลา,าลาก,กัน <laughs> คนในประเททยกันลอยู่เนาะ <laughs> หัวามากแต่ไส่แนี่เบิร์ตฝ่ายรถกูน้องมีกับเบิร์ตถูก,กแฟนกว่าถกววาูกจังห <ใน S 1> วัดะมาไลายยา่ขนาดเทาอยูสวรรค์ระเกดทกินยังมากโคตรลายแบบนี้โอ้โหซิมีผู้ใดงฮูจักเฮาหรือบ,บ่เนะาะฮันเห็นกระตักท้ายได้เด้อพี่น้องอย่าหลงทางไปโคนรลายแห้งพี่น้องเอ,อ้ยจน <c oughs> เรื่อยๆทุกคนจใกล้ยังเขาก็ได้ซื้อไดวนี้นาปกาซื้อยันแบบโทรศัพพกับบมมีอินเทอร์เน็ตนะเอาไปใส่ซิมไทยขายบางไฟพี่น้องนะครับไจนสุดเลยเต็มลายแห้งบังไฟไปได้ยี่สิบาังไฟนะคือตลอดทุกคนในยินแต่เสียงค้ชมคนบอกอ๋อเออ๋อที่าราน แงบ่เห็นบังไฟสีเปล้านี่น้องขันได้แสนยบังไฟนะบังไฟลายอีลีลายอีลหรอจุดเบิเบือเนาะมีแต่บังไฟใหญ่มีแต่บังไฟใหญ่เลยแม่ไปบงก

ในเดาวพิทักอ์ฟไฟิบาทมาแต่สวรรค์มาเขตคุณเด้ดรับคนเขิ่นชิมาหัวจแท้แท oh no ้แท้ยักษท้ายหกแต้หอลอดก็ได้แล okay. ้วว่าหลอดเขาเลยสี่หกถ้าหลอก็ได้แล้วกระดงบอนชอนควายลงคว้างหาขาวัดจันหลงดีอรไทยเบอร์าสร้างสรสองหนึ่งไปโ ไอ้สูบบุห่ไอสบ้านเของเนบาหนะครับจะเี่ไร้เจ้าูบใ้เกิดมาก็เคยเห็นเขาเป็นเ่นเดีย้องเดเลยเ็นเพ่อนไดจมงานงนไไร่ย่เจ้ากลังยากเยอ่เยอะเจ้กระไรนั่นก็้วยคริ้ง้นเน่ยมันเคยมีอยู่รานเคยมีที่เกลือ พี่น้ำเอาด้วยใครเทเวล่ามันบอกเมนครับพี่น้ำเอาเอาบ่มีเงินสื่อแล้วจัก,จ,กจักโมองไอจุดไปสามเออจักมันสี่จักกิกโลเนาะ ไม่ไฟจากนอกซี hmm. ่เน uh ี huh. ้ยห้าเนิ้แล้วอะไรสิบเนี้ยนิวเนี้ยขนาดพอขนาดพอสิเนี้ยก็ดน่าเสียงเดือนนะครับ่ไม่ไ ไปสามมาหกเปิดไปนเดี๋ยวเราสายมึงมาอเจุดขมบังไฟตรนะครับโอสีสเมนคตรไโอ้งาม่ะอย่าไปเื่อมาตุนเล้นนะครับราคาหมืนแบาทนะครับคนกำลังจุดพูนหมื่นแปดบาทจะอา่าประทับนนะครับโอ้ราคาหมื่นแปด ทั้งสวดสวดแนพีน่าสดสวดเจัาบาทเนี่ให้หมดให้หมดบวกให้มดให้มดมดเร่งละเป็นไเ้ละบงสามสองหนึ่ง ไฟลังบ้านเอสำัไฟรังบ้นเฮใส่เขียไล่วงอัตาที่สมรู e, ้นังลองแรบ้านมันตังปยี่ตั้งหลังบ้านงน้าบานันเป็น้าอนั้นนงลองับอันนี้ก็บังไฟแสกนเนาน่าน้านานัน่าน่า่าน่าบ่าน่าน่า่นาาาน่น่่นูาาน จูตลอดพี่น so okay. ้องบางไฟแสนมาจาะจังหวัดช่องลอยบางก็ช่องลอยบ้างเขาก็บอกนะครับูเป็นเบิ่งในแฟนเฟซบุ๊กอันนี้บางไฟสิบล้านทุกคนคนหลายนะว่าหลาจะเขาไปบ่ได้เนาะเห็นตาหางเบิ่งขอจับเบิ่งไหมจับเบิ่งกอเป็นบุญตาบางไฟสิบล้าน ท่านประธานท่านอาจารย์วินิชไทยข้อย่อข้อล้อครับบังไฟสิบล้านร้องแจ้งมาเลยครับผานพี่สอนผานี่สอตหัวยันยังเนาะนัมเบอร์หนึ่งศูนย์นายวินิชัทยรองพังเป็นไม่แสนนะครับใช่นครแก่เพราะ่าเราขึ้นทาไกลต้องใช้งานเหือก็แล้วรมพานครแก ท่านอยู่กับพื้นก็สวยแล้วล่ะมแต้องไปยืนอยู่บนฐานนะเออบนภูแล้ครับท่านก็สวยมากเลยนั่งลงนะครับสวยอยู่แล้วครับแต้อง็มีเพื่อนอยู่ตังไฟหลานพี่น้องขึ้นทางแล้วคุณรถครับไฟหลานอ๋อใหญ่นี่มาสีม่วง ที่เราคอยมาหอดแล้วพี่น้องตอนนี้บางไฟสิบลามกำลังจะขึ้นหางสลัดนั่งเผาตั้งแตดบ่ายโมงจนดหอดปลายสองบริกินเขาเที่ยงพี่น้องยานบางไฟสิบลานขึ้นหางปะสุดท้ายหิวแห้งอดบริยายันเป็นลมไปกินเขาแตอนเาาไปกินเลยพี่น้องก็จะหามขึ้นหางพอดีโอ้ยเสียดายแหยากบุญขึ้นหามบางไฟนะหัวเป็นบางไฟใหญ่นะทุกคนหัวนห้ามเป็นกันบ้านไอ้พวกต้นบุญตรีว่าพูดใจกับเตินทุกทุกยูดองล่า ครับขออนุญาตพี่นดอง,งที่ขรมทุกท่านเราลำดับต่อไปนี่เราจะจุดบ้งไฟสิล้านนะครับไ้พี่้องคอยมาเด้อบานเซฟเจ้าของเองเด้อครับเซฟเจ้าของเองเด้อครับยทนพี่อง,องีกกอร้อมเลยเชิญครับเป็นชั้นไปสิล้านเทพ คือภาพมุมกไกลทุกคน

าเออกำลังตกพี่น้องบังไฟสิบหลังเจ้า่าติฟังเฝ้าดาวย้อยจังคอยลงเออลงเนาะเด้งให้เจ้าลงซาซาอย่าลงปลาคาดออย่าไปตกทวนหมอนเพิ่มาเสียดอกแนวหูมอนแต่ว่าบังไฟบอรด็เบิด์เด็ดทุกคนยังหลายยังบังไฟเสนบังไฟหลาดเจ้ะแต่ว่าเฮ้ากะสเสดไปหาทีมงานเลยแหละปะบันทึกข่าว ไม่ได้ซอแปรถาจั๊กมองยังม่ได้กินเขาปัดคืนละคืนแป๊บเดียวเดี๋ยวหอมปวดท้าเราไปถาดเดี๋ยวเอาละ่แม่ไปจูดบางไฟตรงเขาบ่ลางลากบางไฟมาไกลไปเนี่ยบุเบิ้ลเก็บนะเก็บตะทายเพื่อเอื่อยเยอะ่โทรหาจนโทรศัพท์แปรวัดกับบอบเอามาได้ยาดมนะยาดมเวียนหัวลาลยาดมน้องเอาไปนะ ใช่เห็นเยอะขอบใจหลายๆเอาให้เป็นนดิไปหาเต้นไปเต้นไเต้นนี่ปวดดิลีนอนข้าหามเราเห็นเยอะเผาจนเมื่อยขนาดก็รักหามไปปะคือการอยากเป็นล้มหรือว่ากินเข่าอยากเป็นล้มหรือว่ากินเข่าเผาจนเมื่อยวานวักกินเข่าแล้วแล้วหัวเขาหามขึ้นปะเลยเสียใจแห้ง ร้ายแห้งทิซูได้โลงเบิ่งแบบแผ่นคุ้มค่ารถอยู่คุ้มค่าค่าด้านไปอยู่ในไสค่ะไปอยู่ทั้งหน้าทางมันอยู่ในบังเกอร์เมื่อแล้วพี่น้องขอบใจแม่เพื่อนหลายๆที่อำนวยความสะดวกให้บฟังจับกล้องยำได้ไม่แต่บังไฟแตกโอ้ยสลับจับกล้องยำได้ยำหนันพี่น้องเลย

Good, ขอบใจหลายๆขอบคุณหลายๆเด้อปัญ <laughs> หาบอลอยู่บอลเศร้าหนพี่น้องเจ๊ซีทั้งยาโซแม่เพื่อนนะพี่น้องจากคนว่าเคยเบิ่งสาวรับทั้งคลิปอ่ทาทั้งสองยูทูบพี่น้องคนเราติดตามแต่โดนแล้วขอบคุณคนหลายๆเนาะท่านบโบผู้จักอันผู้ใดเลยกับโบมีบอลอยู่เนะพี่น้องเพราะว่าเข้ามาต่างถิ่นได้จักแม่นยังเป็นอยังเออดัดแล้วก็คนหลายพอ้อ กล่องแบบเพิ่งฟ้าแมเพิพ่นเอฟซีผืนทางยาโซทอนเนาะละก่ดหละน้องๆอ้อายผ่นเนาะคือกระ <c oughs> ปานเทาเลยพี่น้องบางไฟ1ิปลานคืนวิทย์แล้วพากําลังเมื่อแล้วรบันนี้พ <c oughs> นคือเบอรแนนปันได้ระบา้บางไฟแจนนะพี่นอ <c oughs> ้องบ่มีบางไฟตะไลเนาะ what พี่น้องพี่แพ้ย์ก็เลื้องหวกก็เลี้องปังไปจีบหลานขึ้นแล้วพี่น้องข้าพเจ้าจะเดินทางกลับแล้วเนาะเพราะว่าห่ามาไกลเข้าบริยูแถวนี้เมื่อบวน่านกเจะมาชีวิดนานปะบอกได้เลยว่าครั้งนี้เดินทางมาไกลไกลอีนนีทุกคนขันบริหารที่ว่าควคุ้มค่าเนาะ ขามนามขามเฮื่อก็ว่าขามเฮื่อแมนขามหนาที่รถมาแต่ไปฟังเล่ามาจะหนอดฟังไทยมาเบิ่งบางไฟสิบหลานทุกคนป้าพี่น้องรถติดแห้งทุกคนอันนี้คือบางไฟสิบหลานถึงวิดแล้วนะคะเป็นค้าเมื่อนะพี่น้องตอนข้ามากเป็นค้ามากตอนนี้เป็นค้าเมื่อต้นก็ร้ายรถก็รลายพี่น้อง ค่าเมื่อพี่ดองลดกระติดค้นกระติดแต่เบิ่งนะไปขอเจ้าดีมพี่ดองกคนเลิ้งเนี่ยไ่เห็นไ่เห็นเอาเห็นกันเลยเนาะบอกคนด่างพี่ดอง แตกดูดิเนาะป้าบุจื่อสาวดีมนะพี่น้องตัวจริงนะงามกว่างามกว่าในโทรศัพท์ม,มันดูหนานะ,นะนานก็ละชิงามเขาคือหนาใหญ่เลยอยู่ไกลๆกันอยูก <laughs> กันนะก็โอโอสาวดีมพี่น้องแต่ว่าเป็นเมื่อเราแย่าายาทางกันฟอรจอดรถคนละบอนเนาะอีกอย่างหนึ่งก็คนหลาย,ายพี่น้องมันแออรถ่ายคลิปก็ได้เกรงใจเพื่อนเพราะว่าเขาย่างเข้ามาถ่ายคลิปนะเบียดกัน ก็ได e ้กันบาดนี ờ, ờ, <nh> ờ. ้พี่น้องเพิ่นก็เมือแล้วเนาะมันคนหลายลิท่าออกมาละยอมพี่น้องเอ้ยเพื่อสิย่างิรถเียบกบานนั้นเนาะเอองตกใส่รถเพิ่นบ่เออลหรือแสนแสนแสนเออแสนานเนาะมันตกลงแล้วเออใส่จับเออเบาได้เอยยอมไปเกือบถูกหัวเจ้าลูก ตกลงางรถเลยเออตกเอ้ยคมานังย anyway, uh ูนี uh ่ก uh ็ตกตกันนี้โดนนเืแล้วพ่อใหญ่้แบบที่ยนี้มันตกเออตกแห้งบอตกแหงเออตกหยหขั้นนีอกละุดจันหข้งนั่นหรือ้นมว่าทว่าไม่ดีขั้นนมันมันบุบ่เออตกลงแก่รถพี่น้อย แต่ว่าขั้นนี้โบเป็นยังเนาะเรามาสิบปีแล้วพี่น้องมีหลอบนี่ที่ว่าบางพัยตกถือรถแสดงว่าเพื่นบ้าหายสุกพี่น้องบ้า่ขออนุญาตถ่ายแค่ทางหางมันถือบนได้อ๋อมันถือบนบน้าไปไปโ้ เกือบเกือบจังมังไพลสามังไพล่าเจ็บท่อแนใ่แต่อถือคนไพรแสบาทห้าหนาท่อหาทลานทอหานี่เจ็บจุกอ่ะสิบคนนเจ็บมันนนัดเนาะขนเ่ประมาณสามสิบโลผบขนาดมันตกมาย่อมด้วยอดแล้วเนาะประมาณสามสิบสามสิบสามสิบโลหมากมาขนาดทงยังเปรวมเนี่ทงขา ้นนี่หางขาดงเนาะตงลงมาไฟมันยังมีมือวานออใครแต่บอถ,ถือนองเ<ม>พื่อนเนาะตจม,ามัาโศกดี<ม>ดเลลเบอร์ชิบวกเบบเล็กเพราะกันไม่เ,เบรกล็กเลยคอยโศกมารเด้จะคล้องหลดโศกมาเนี่เ็มือว่านี่ขอสองมืง <S <S อเซคันต้องมาต้องมีคันถือเนาะคนหลายแล้วก็หลหลายปอบ พี่น้องพี่น้องคนมาแต่อุบลใครกินรถมีประกันประกันประกันบงใคสาเหตุประกันได้เออเป็นงานใหญ่คันนี้ยังกับแบบประกันใจหายประกันรถก็แม่นประกันงานนี่คือประกันบางใครประกันยืมไปเมื่อไปน้องไปลกหงินลกซื้อเงอนซ้อนซ้ำล้างบมนทั่งเรื่องก็ลกเหมือ โอเคทุ okay, กคนสำหรับคลิปนี้ก็สิมเมื่อก่อนพอากาอันอ, <c oughs> งงนอ,อยู่กันหมดแล้วพี่น้องบว้าวจีด้เมื่อกันรีบบ่ยันแน่นอนที่เจ <c oughs> ้าด่านบางเทือยโตทัวร์อาจเปิดรถเมล์นะที่เขาขี่ขามน,ขน้ำคลองเนาะยันก่อนเิดเวลาแลนนะแต่ว่าด่าน,น,าน,น,าานบ่ปิดด่านปิดสิบโมงทุกคนน,นั่งนาเล่นนั่งนาคะนั่งนานัน่ง,น,ง,น,งนาก็บ่ได้แล้วยันยันตกรถยันตกรถ นาะทุกคนโอเคสำหรับพี่นีขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องฟังฟังไทยเนาะแต่ก็พี่น้องทางยาสูและคนเตรียมบอลนั่งไห้แ <c oughs> นวอยู่เนากินทางหลมทานเาะขอบคุ่นหลายๆเด้อไปแล้วพี่น้องอิ่มเราง,งานบุญบางไฟขอกันใหม่ปีหนา้าทุกคนสำหรับพีินีไม่บ้า